บรรดาลูกๆทั้งหลายจงฟัง คำที่แม่เคยสั่งสอน จริงๆแล้วแม่ทั้งสั่งสอนทั้งบ่นทั้งด่ามาตั้งแต่เรานั้นยังเล็กๆแต่มีคำคำหนึ่งที่ประทับใจอยู่มิรู้ลืม คิดถึงคำนี้ที่แม่เคยสอนขึ้นมาเมื่อไร น้ำตาจะไหลทุกทีเลย แม่เคยสอนว่า ถ้าคิดอยากจะทำความดีอะไรก็ให้ลูกนั้นทำไปเลย แต่ถ้าลูกคิดจะทำชั่วทำผิดกฎหมาย ก่อนทำขอให้คิดถึงแม่ก่อน คำว่าแม่สำหรับเรามันเป็นเพียงประโยคเดียว ที่จะหล่อหลอมทุกสิ่งเอาไว้ด้วยกัน ทั้งความรักความประสงค์ดีที่แม่มีให้ และความทุกข์ความปวดร้าวความผิดหวังเนี่ย ที่เกิดขึ้นกับหัวอกของผู้เป็นแม่เนี่ย ที่เห็นลูกนั้นเดินผิดทาง จงจำคำของแม่ไว้นะผู้เป็นลูกทั้งหลายเจริญพร